สโมสรเตรียมเฮ สมาคมแจ้งกำหนดการมอบเงินอุดหนุนทีมงวดสุดท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้ว ก็เป็นอันว่าได้ปิดฉากไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ของไทยลีก
เรามาอัปเดตนะรายชื่อนักเตะของทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันนะครับว่าจะมีใครบ้างไปชมกันเลยครับ สำหรับรายชื่อนักเตะเมืองทองยูไนเต็ดนะครับหมายเลขสองได้แก่สุวิทย์ ไพรพรมราช หมายเลขสี่ชาติชายแสงดาว หมายเลขห้าชองโค้ดบิลง หมายเลขหกธีรพลเยาะเย้ย หมายเลขเจ็ด วิลเลียนพอป หมายเลขสิบธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร หมายเลขสิบเอ็ด เจริญศักดิ์วงกร หมายเลขสิบสี่สเตฟานเชโปวิช หมายเลขสิบห้าชยพลซับมา หมายเลขสิบหก คณพจน์กาดีผู้รักษาประตู หมายเลขสิบเจ็ด ธีรพัฒน์เลาหบุตร หมายเลขสิบแปดวีระเทพป้อมพันธ์รองกัปตันทีม หมายเลขสิบเก้าทริสตองโด หมายเลขยี่สิบ ปรเมศอาจวิไล หมายเลขยี่สิบเอ็ดปุรเชษฐ์ทอดสนิท หมายเลขยี่สิบสองภูมินทร์แก้วตา หมายเลขยี่สิบสามกานรินทร์ถาวรศักดิ์ หมายเลขยี่สิบสี่วงศกรชัยกุลเทวิน หมายเลขยี่สิบห้า ณัฐวัฒน์โทบ้านทรง หมายเลขยี่สิบเจ็ดเจษฎากรน้อยศรี หมายเลขยี่สิบแปดสรายุทธอยู่สืบเชื้อ หมายเลขยี่สิบเก้าทรงวุฒิใคร่ควร หมายเลขสามสิบพีรพงษ์เรือนนินผู้รักษาประตู หมายเลขสามสิบสามกรกฎพิพัฒน์นัดดาผู้รักษาประตู หมายเลขสามสิบสี่คคณะคำยก หมายเลขสามสิบหกปิยณัฐทอดสนิท หมายเลขสามสิบเจ็ดพิชาอุทรากัปตันทีม หมายเลขสามสิบแปดณัฐวุฒิแพงกระโทกผู้รักษาประตู หมายเลขสามสิบเก้าโสพลวิทย์รักญาติผู้รักษาประตู หมายเลขหกสิบเจ็ดนิติศักดิ์อนุรุณ
โดยล่าสุดนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แจ้งกำหนดการเตรียมมอบเงินสนับสนุนให้เปล่างวดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไปนะครับโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอะครับผมก็เตรียมที่จะมอบเงินสนับสนุนนะครับให้แบบเปล่างวดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ให้กับสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพไทยลีก หนึ่ง สอง สาม ในปี สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก นะครับ ก็รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นนะครับ หกสิบหกล้าน เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อย นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี หกหก เป็นต้นไปนะครับ โดยการโอนเงินผ่านระบบออนไลน์ธนาคารกสิกรไทยไปยังบัญชีสโมสรสมาชิกที่จดทะเบียนนิติบุคคลตามแต่ละลีกนะครับ โดยมีรายละเอียด โดยลำดับแรกนะครับก็จะเป็นไทยลีกหนึ่งนะครับ สโมสรละ สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท จำนวน สิบหก สโมสรนะครับ รวมเป็นเงิน สี่สิบเจ็ดล้านหกแสนบาทนะครับ และต่อมาครับ ไทยลีกสองนะครับ สโมสรละ สี่แสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จำนวน สิบแปด สโมสร รวมเป็นเงิน แปดล้านสามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ และไทยลีกสามครับ สโมสรละ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จำนวน เจ็ดสิบหก สโมสร รวมเป็นเงิน สิบเอ็ดล้านสามแสนห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ โดยสำหรับรายละเอียดและขั้นตอนการรับเงินสนับสนุนนะครับ ทางฝ่ายสมาชิกสัมพันธ์สมาคมกีฬาฟุตบอล จะประสานงานแจ้งให้สโมสรสมาชิกทราบต่อไปครับ ความเคลื่อนไหวของทีมชาติชุดใหญ่ที่มีอเล็กซานเดร มาโน่ โพลกิ้ง คุมทัพ โดยมีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นผู้จัดการทีม ที่เตรียมมีคิวลงศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้ปฏิทินฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ กันยายน สองห้าหกหก โดยล่าสุดเฮดโค้ชชาวบราซิลเชื้อสายเยอรมนี ยังไม่ตัดสินใจที่จะให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ทำหนังสือส่งสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโร ทีมดังในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นเพื่อขอตัวเช็คศุภโชคสารชาติดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีมาช่วยทัพ ช้างศึกในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนนี้ โดยพลพรรคนกเค้าแมวแดนเหนือ มีภารกิจสำคัญลงเตะในศึกฟุตบอลถ้วยลูวานคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ แปด ทีมสุดท้าย พบกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส นัดแรกวันพุธที่ หก กันยายน สองห้าหกหก และนัดที่ สอง วันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองห้าหกหก ซึ่งเจ้าเช็คลงช่วยทีมในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาถึง สี่ จาก หก นัด ลงตัวจริง สาม นัด ลงสำรอง หนึ่ง นัด และยิง สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ทั้งนี้โค้ชมาโน่เตรียมหารือกับทีมสตาฟโค้ชรวมทั้งมาดามแป้งเพื่อพิจารณาเรียกตัวศุภโชคสารชาติอีกครั้ง เพราะถึงแม้ว่าเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ต้องกลับมารับใช้ทีมชาติ แต่เนื่องจากภารกิจกับต้นสังกัดก็สำคัญเช่นกัน หลังจากซัปโปโรเหลือเพียงลุ้นแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสาม แค่รายการนี้เท่านั้น
แหล่งที่มาของข่าว ขอขอบคุณ สยามสปอร์ต ดอทคอม หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel Lifestyle Football ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ